ตามเรื่องราวของชาวสายมูกันได้แบบต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมง ที่ช่องมูเตลูกด 106 พบกับรายการที่จะทำให้คุณต้องขนหัวลุก ติดตามเรื่องราวของชาวสายมูโหรคลายทุกข์ตรวจดวงชะตา คลายปัญหากับหมอดูชื่อดัง ชมเรื่องหลอนก่อนนอนไปกับคืนนี้มีเรื่องเล่า
เหตุใดจึงเกิดเหตุการณ์ลมเพลมพัดขึ้น
พิสูจน์สิ่งลี้ลับจากต่างแดนในชั่วโมงสยองขวัญ
ครอบครัวของฉันจะมีรุ่นละคนที่สามารถสื่อสารกับวิญญาณได้แบบฉัน
ละครสะท้อนชีวิตกับซีรีส์กฎแห่งกรรม คืนพระจันทร์ดับ ติดตามรับชมทั้งหมดนี้ได้ทางช่องมูเตรูกดหมายเลข 106 ทุกกล่องทุกแพลตฟอร์ม และในกล่อง MV Box หรือ Application MVTV Mvhub และเว็บไซต์ www.mvtv.co.th.